นี้พบกับ การเลี้ยงปูภูเขา ในกะละมัง ไปติดตามชมกันเลย อันนี้ก็จะเป็นปูภูเขานะคะที่จับมาจากธรรมชาติเลยนะคะเพื่อนนะคะจับมาให้นะคะครูพิมพ์ก็เลยนำมาเลี้ยงในกะละมังนะคะ ซึ่งก็ เป็นกะละมังนะที่เราใช้ ซักผ้าปกตินี่แหละค่ะครูพิมพ์ก็ใช้วิธีการจำลองสถานการณ์ให้เสมือนว่าเขาอยู่ในธรรมชาตินะคะ โดยที่ครูพิมพ์ก็ให้อิฐบล็อกตัวนี้เป็นเสมือนหินนะคะ แต่ว่าตัวอิฐบล็อกเนี้ยเราก็ต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วมาดูอาหารนะคะนี่ให้แหนแดงเป็นอาหารของเขานะคะ นะคะ ก็จะให้แหนแดงนะคะ แล้วก็สับวางด้วย อาหารปลา อาหารปลาดุก อาหารปลานิลอะไรพวกนี้ค่ะสับหว่างนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็จะให้อาหารปลาเนี่ยอยู่ประมาณ2ครั้งนะคะ วันอื่นๆก็จะเป็นแหนแดงทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะ กินแหนแดง แล้วก็ต้องล้างทำความสะอาดนะคะ ทุกๆ4วันนะคะ เพราะเขาจะมีขี้ปูออกมา มันจะทำให้น้ำเน่าเสีย เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นบริเวณจำกัดนะคะ พื้นที่จำกัดนะคะ การระบายน้ำตรงนี้ก็ใช้วิธีการเจาะรูนะคะ เจาะรูนะคะ แล้วก็ให้น้ำล้นออกนะคะ น้ำจะไม่ท่วมถึงขอบปากกะละมังนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ ก้นๆกะละมังนะคะ ให้สูงขึ้นมานิดนึงเพื่อที่ให้น้ำเนี่ยท่วมหลังปูนี่ค่ะ พอเขาได้อาหารที่ครบสมบูรณ์นะคะ เขาก็จะผสมพันธุ์กันอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็อีกไม่นานคงจะได้เป็นฟาร์มปู ภูเขาแน่นอนนะคะ สีเขาสวยมากนะคะ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับครูพิมพ์ด้วยนะคะ